สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่มีความรู้สึกว่า ปวดจนแบบจะขาดใจตายคาพื้นอะ เรื่องมันก็เพิ่งเกิดเมื่อเช้านี่เองนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันนี้วันที่ยี่สิบแปด วันนี้ยี่สิบแปด เวลาเกือบบ่ายสามแล้ว ร่างกายเพิ่งฟื้นตัวเมื่อตอนบ่ายโมง ต่ายก็จะมาแชร์ประมาณแบบว่าพฤติกรรม พฤติกรรมเหล่านี้ที่ ที่ต่ายทำ ต่ายคิดว่าแบบคือคนอื่นไม่น่า ไม่น่าจะทำอะ ไม่ควรทำเลยดีกว่า พักหลังๆเนี่ย ถ้าช่วงสัปดาห์ไหนที่บางทีมีงานเข้าหรือไม่ก็ไม่ได้พาอาม่าไปว่ายน้ำใช่ไหม การนอนของต่ายจะนอนแบบนอนไม่ได้เป็นเวลา นอนแบบบาง บางวันก็นอนตีสอง ตื่นสิบเอ็ดโมง พอจะเป็นอย่างเงี้ยสามวันติด วันที่สี่ วันที่ห้า นอนห้าทุ่ม ตื่นเจ็ดโมงเช้า ห้าหกวัน แล้วก็จะกลับไปอีหลอบเดิมอีกนอนดึกมั่ง ตื่นสายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะทำให้นาฬิกาชีวิตมันจะค่อนข้างรวนนะ แล้วก็เราก็ได้แบบ ไปดูข้อมูลเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ การนอน ก็ไปอ่านในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะแบบนอนเยอะเกินไปทำให้มีปัญหาหรือเปล่า หรือว่านอนน้อยไปมีปัญหาหรือเปล่า ปกติคนเราจะต้องนอนต่อวันกี่ชั่วโมง ถึงขนาดแบบไปเสิร์ชข้อมูลหาเกี่ยวกับเขามีโรงพยาบาลที่ตรวจเกี่ยวกับการนอนกรนของเรา บางทีเรานอนกรนเราหยุดหายใจเวลานอนเราไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยเนาะ หรือบางทีแบบช่วงกลางวันเนี่ยรู้สึกเพลียมากเลย รู้สึกแบบง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ผิดปกติ มันไม่เหมือนคนปกติอะ แต่ แต่แบบว่าไอ้ช่วงสมัยที่ต่ายแบบหารายได้เยอะๆนะ ก็ไม่ค่อยสนใจอะไรเรื่องพวกนี้นะ แต่ช่วงเนี้ยคือแบบจะใช้เงินทำอะไรทั้งทีมันคิดแล้วคิดอีกไง จะซื้อดีหรือเปล่า ด้วยแบบอะไรหลายๆอย่างนะ ไม่ต้อง เรื่องพวกนี้ไม่ต้องโทษใคร มันเราก็ต้องโทษตัวเราเองนะว่าเราอาจจะแบบขยันไม่เยอะพอ พยายามไม่มากพอ อาจจะติดขี้เกียจมากเกินไป หรือแบบว่าช่วงจังหวะ ช่วงอะไรมันยังไม่เข้ามา หรืออาจจะแบบเรียนรู้หารายได้ช่องทางใหม่ๆน้อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบเขามีตรวจเกี่ยวกับการ test sleep นะ เขาเรียกไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่า sleep test โอ้โห เห็นราคาแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นวิดีโอทางด้านนี้นะ เขาจะมีแบบบางเว็บไซต์ที่เข้าไปดูแบบสามารถดูราคาได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะ เห็นราคาแล้วแบบ โอ้โห แปดพันห้า หมื่นสอง คือราคานี้นี่พาแม่ไปกินอาหารโรงแรมหรูๆ ซื้อมือถือให้แกใหม่ ได้เลยนะเนี่ย แพงเกินนะ ขนาดไปดูที่แบบว่า เราไม่ต้องไป ไปนอนที่โรงพยาบาลอะ เพราะว่าการนอนที่โรงพยาบาลค่าใช้จ่ายมันจะเยอะไง เขาก็มีแบบมาตรวจที่บ้านด้วยนะ เขาก็จะมาติดตั้งอุปกรณ์พวกสายเสยอะไรพวกนั้นเนี่ย ดูว่าแบบการนอนของเราปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ๋อ เท้า เท้าความถึงตอนต้นคลิปใช่ไหม ที่แบบนอนเริ่มไม่เป็นเวลานั่นนี่แล้วแบบนาฬิกามันเริ่มรวน แล้วพักหลังๆอะต่ายเริ่มกลับมาออกกำลังกายเยอะ บางสัปดาห์คือออกแบบดีดๆทุกวันเลยอะแบบจันทร์อังคารพุธไปว่ายน้ำวันพฤหัสตื่นมาเต้นคาร์ดิโอ แล้วก็เน้นพวกช่วงกล้ามเนื้อท้องอย่างเงี้ยนะ ตอนเช้า สี่สิบ นาที แล้วตอนหลังบ่ายสามครึ่งก็ดันดีดอีกไปปั่นจักรยานสองชั่วโมง ก็ทำอยู่อย่างเงี้ย ประมาณเกือบสองเดือนแล้ว เดือนที่แล้วต่ายจำได้ว่าประจำเดือนต่ายมา คือมันไม่ได้ปวดท้องหนักเท่ากับเดือนนี้นะ เดือนที่แล้วก็ปวดนิดหน่อยไม่ได้ถึงขนาดต้องกินยา แต่แบบว่าเดือนที่แล้วประจำเดือนมาวันที่ ยี่สิบ กุมภา เดือนนี้มาเลท มาเลท เจ็ดแปด วันเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเครียดด้วย หรืออาจจะมีภาวะโรคโรคซึมเศร้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะเอาจริงๆช่วงนี้ต่ายก็ไม่ได้แบบ คือไม่อยากเอาเงินเก็บอะไป ไปหาหมอโดยที่แบบมัน มันไม่ได้จำเป็นต้องตรวจอะ คือต้องแบบจำเป็นจริงๆหนักจริงๆถึงจะต้องแบบไปตรวจร่างกายอะไรเนี้ย ขนาดแบบว่าเจาะเลือดตรวจร่างกายประจำปีอะ ปกติต่ายจะตรวจทุกปีนะ ปีนึงก็หมดไป สามสี่ พันก็จะตรวจทุกอย่างเลยนะ เจาะเลือดตรวจ ตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ตรวจมะเร็งปากมดลูก ตรวจปอด ตรวจปัสสาวะ ตรวจค่าตับของเราปกติหรือเปล่า ตรวจความดัน ตรวจคอเลสเตอรอล ตรวจไตรกลีเซอไรด์ แล้วแบบคือเงินตรงนี้มันหลายพันไง ก็เลยแบบมันยังไม่ ไม่ได้มีเงินถุงเงินถัง แล้วก็ไม่อยากจะเอาเงิน เงินที่เก็บไปแล้วอะ เอามาใช้จ่ายในส่วนตรวจสุขภาพตรงเนี้ย ถามว่ามันจำเป็นไหม มันจำ มันจำเป็นต้องตรวจนะ จำเป็นมากด้วยภาวะที่เราอายุแบบ สามสิบ กว่าแล้ว เราไม่ได้แบบอายุ ยี่สิบ กว่า ถ้าอายุ ยี่สิบ กว่าก็คือแบบ สองสาม ปีตรวจครั้งหนึ่งก็ได้ แต่อายุ ยี่สิบ กว่า หลังอายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องมดลูกเยอะไง เป็นเนื้องอก เป็นนั่นนี่ แล้วก็เคยผ่าอะไรเงี้ย ก็จะแบบอย่างน้อยทุกปีก็จะมีการตรวจคัดกรองมะเร็ง ไปอัลตราซาวด์เนื้องอกบ้างอะไรเงี้ย ปีที่แล้วต่ายจำได้ว่าต่ายไปอัลตราซาวด์ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง แล้วคุณหมอเขาบอกว่าเนื้องอกมันก็ปกติ เพราะว่าตามเนื้องอกก้อน ก้อนเนี้ยมาประมาณ สามสี่ ปีแล้ว เข้าปีที่ห้าแล้ว เขาก็จะไปอัลตราซาวด์ปีละครั้ง หรืออาจจะทุกเจ็ดเดือนอะไรเงี้ย ก็ตามต่อเนื่องมาสม่ำเสมอนะ ก็ปกติทุกอย่าง หรือไม่ก็ไปย้อนดูคลิปเก่าๆของต่ายก็ได้ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับแบบผ่าติ่งปากเนื้อมดลูกเป็นยังไงอะไรเงี้ย ที่เคยมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ แล้วก่อนหน้านี้เคยกินอาหารเสริมของตัวหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงไปหากล่องกัน ช่วงนั้นที่ไม่ค่อยมีเงินเก็บเลยต่ายเอาเงินไปหมดกับอาหารเสริมเยอะมากเลย ต่ายกินของตัวนี้มั้ง เวลาต่ายสั่งของออนไลน์เก็บพวกกล่องพัสดุจะเก็บไว้หมดเลย เผื่อแบบมีขายของมือสองอะไรของตัวเองผ่านออนไลน์ ส่งของอะไรให้ลูกค้าจะได้ใช้กล่องรีไซเคิลไง ไม่ต้องซื้อกล่องใหม่ คือก่อนหน้านี้กินตัวนี้มาประมาณหกเดือนเจ็ดเดือน ก็หมดไปเดือนละสี่ห้าพันอย่างเงี้ยทุกเดือนเลย มันก็เหมือนเป็นการซื้อสุขภาพนะ เพราะว่ากินตัวนั้นน่ะ ไม่รู้จักคำว่าปวดท้องเมนเลย ไม่เคยปวดท้องประจำเดือน แล้วก็ไม่เคยกินยาปวดท้อง เมื่อก่อนน่ะ ต่ายจะกินพวกพรสแตนหรือไม่ก็พาราใช่ไหม เดี๋ยวไปเอายาตัวล่าสุดที่ต่ายกิน เพราะมีคุณหมอท่านหนึ่งแนะนำมาว่าผู้หญิงอะควรจะกินตัวนี้แล้วมันไม่มีผลข้างเคียง ต่ายกินตัวนี้อยู่ โกเฟน ยามันจะราคาค่อนข้างราคาสูงหน่อย มันจะแพงกว่าพรสแตนหน่อยแต่กินแล้วก็ดีอ่ะ มันจะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เขาเขียนอยู่หลังกล่องนะ เนื้อตัวยามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะ สรรพคุณของยานี่คือมันจะค่อนข้างที่แบบว่า มันลดไข้ได้ด้วยนะ แต่มันน่าจะดีกว่าพรสแตนนะพรสแตนกินมากๆมันจะมีผลต่อตับไง เมื่อก่อนก็ไม่รู้จักหรอก แต่แบบเคย เคย เคยคุยคุยจีบจีบกับคนที่เป็นหมออยู่คนนึง แล้วเขาแนะนำยาตัวนี้มาก็เลยเชื่อเขา เขาก็แบบเป็นหมอจัดกระดูกอะไรอย่างเงี้ย คุยคุยจีบจีบแต่จีบหมอไม่ติดหมองานยุ่งจัด ถ้าใครเป็นประจำเดือนแล้วปวดก็กินตัวเนี้ยช่วยได้ ก่อนหน้านี้เวลาต่ายปวดท้องประจำเดือนอะในชีวิตนี้จำได้ปวดจน จนแบบหน้าซีดนะ เดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดู อันนี้รูปที่แบบ เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เลย คือเมื่อคืนน่ะ ต่ายยอมรับว่าต่ายเพลียมาก แล้วก็ บางวันก็นอนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ย บางวันก็จำได้ว่าเมื่อวานวันเสาร์ เมื่อคืนก่อนนอนเที่ยงคืน ตื่นมาเจ็ดโมง แล้วพอดีคนที่บ้านเขาออกไปส่งของไง แล้วอาม่าเขาจะออกไปว่ายน้ำ แล้วไม่มีคนขับรถพาเขาไป ต่ายก็เลยพาไป โชคดีนะตรงที่แบบว่าวันเสาร์ไปโกหกอาม่าว่าเป็นประจำเดือน แต่คือเรารู้สึกว่าประจำเดือนมันใกล้จะมาแล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อวานหรือวันนี้ไง ดีแล้วที่มันไม่มาเมื่อวาน ถ้ามาเมื่อวานแบบยังคิดอยู่เลยว่าจะขับรถพาอาม่ากลับบ้านยังไงอะไรเงี้ย ดีที่ที่มันเกิดวันนี้แล้วก็ โอ้โห วันนี้นี่รู้สึกว่า
เหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลย
เป็นด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ออกกำลังกายหนักแล้วออกผิดเวลาหรือเปล่าก็ไม่ไม่แน่ใจนะ ถ้าแบบ คือต่ายก็อยากได้กล้ามเนื้อท้องอ่ะ กล้ามเนื้อท้องมันก็จะแบบช่วงล่างอ่ะมันจะเอาออกยากไง แล้วผู้หญิงอ่ะจะเป็นเพศที่ว่าถ้าจะสร้างกล้ามเนื้อซิกแพคมันจะขึ้นยากกว่าผู้ชายไง แล้วก็ไม่ค่อยถามว่าทุกวันนี้คุมอาหารไหม ไม่ ไม่เคยคุมอาหารก็กินกินปกติ แต่ส่วนใหญ่อะเวลา จะติดนิสัยเสียอย่างหนึ่งต่ายจะไม่ค่อยกินอาหารเช้า เพราะว่าที่บ้านเนี้ย เวลาเขาทำอาหารเช้าเขาจะทำหลัง สิบเอ็ดโมงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะมีแบงค์ใหม่ๆอะที่ได้อั่งเปามาจากลุงช่วงตรุษจีนปีนี้ใช่ไหม คือแบงก์เก่าๆอะต่ายใช้หมดแล้ว แล้วเงินตอนเนี้ยก็ไม่อยากจะแบบไปผิดวินัยตัวเองด้วยการแบบดึงเงินเก็บฉุกเฉินอะไรต่างๆมาใช้ เพราะว่าล่าสุดก็ดึงเงินเก็บฉุกเฉินประมาณ สามสี่พัน บาทเพื่อที่จะไปจ่ายหนี้บัตรเครดิตหมดแล้วไง แล้วของสมัยเนี้ยนะ ราคาแม่งโคตรแพงเลย ซื้ออะไรนิดๆหน่อยๆก็ สามสี่พัน แล้วเดือนที่แล้วคำนวณเรื่องการเงินผิดพลาดไง คิดว่าแบบว่าเออเดี๋ยวจะต้องไปจ่ายประมาณปลายเดือนเมษาสรุปว่าบิลมันออกมาของเดือนมีนาก็เลยต้องดึงเงินเก็บฉุกเฉินตรงนั้นอะไปไปซื้อซื้อของใช้จำเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือผู้หญิงอะมันเป็นประจำเดือนมันก็ต้องแบบซื้อจุกจิกยิบยิบย่อยเนาะ โทนเนอร์ คลีนเนอร์ ครีมกันแดด ยาสระผม สบู่ ยาสีฟัน สบู่อาบน้ำ ผ้าอนามัย กระดาษทิชชู่ สำลีเช็ดหน้า อันนี้แค่ส่วนประกอบคร่าวๆที่ต่ายใช้ในชีวิตประจำวันนะ เอาจริงๆใช้เยอะกว่านี้อีก เราจะซื้อแบบจุกจิกยิบยิบย่อยอะ นี่ขนาดแบบว่ามันมันจำเป็นแล้วนะ ยังเยอะขนาดนี้เลย แล้วเป็นคนโดยส่วนตัวแล้วผิวแพ้ง่าย ดูช่วงนี้สิ สิวขึ้นอะไรแบบมาเยอะเลย อาจจะคิดว่าแบบมีอยู่ช่วงนึงอาจจะแบบว่าเลิกใช้เครื่องทำความสะอาดหน้าไปสักพักระยะใหญ่ๆแล้วมันสิวมันก็ขึ้น หรือไม่ก็อาจจะพวกแพ้หน้ากากอนามัยที่ใช้อยู่ทุกวันนี้อะไรอย่างงี้ด้วยนะ เริ่มไร้สาระมานานละ เข้าเรื่องต่อ ตอนเช้า ตื่นมาประมาณ สิบโมง ก็นอนกลิ้งไปกลิ้งมาครึ่งชั่วโมง ก็ สิบโมงครึ่ง แล้วรู้สึกเลยว่าเริ่มปวดท้อง ก็เลยลุกขึ้นไปอาบน้ำ ซึ่งเวลาตอนเช้าอะที่ต่ายบอกอะ ต่ายจะไม่กินอะไร ตื่นมาก็อาจจะกินพวกวิตามินอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่จะไปกินอาหารเที่ยงนะ แต่ถ้าเป็นแบบช่วงออกกำลังกายก็ออกกำลังกายก่อนเลย ก็จะกิน ตื่นมาก็จะกินน้ำครึ่งแก้ว แล้วก็ออกกำลังกายอะไรเสร็จ ออกกำลังกายจะไม่ออกนานมาก ออกอย่างมากก็ครึ่งชั่วโมง ทุกวัน แต่ถ้าช่วงเป็นประจำเดือนคือจะงดออกไม่ออกเลย ก็คือหยุดออกไปประมาณ ห้าหก วัน แล้วค่อยเดี๋ยวกลับไปออกใหม่อะไรเงี้ย พอหลังอาบน้ำเสร็จปุ๊บ รู้สึกปวดท้องมากเลย ปวดแบบ ปวดแบบจะตายแล้วอะ แบบ โอ้ แล้วผมก็เปียกนะ ฟีลแบบเหมือน เหมือนแบบ เหมือนคนอกหัก ผู้ชายทิ้ง ผู้ชายเท อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วตอนนั้นก็ก่อนที่จะอาบน้ำอะ ก็ขี้ ขี้ไปก่อนรอบหนึ่ง เออ พอหลังอาบน้ำเสร็จปวดท้องแบบไม่ไหวแล้ว ปวดชนิดที่ว่า อาบน้ำออกมาคือไม่ใส่เสื้อผ้าเลยเว้ย คือมันไม่ มันไม่ไหวจะใส่อะ แล้วแบบ เหลือแต่กางเกงในตัวเดียวที่โปะผ้าอนามัย แล้วก็คลานมาที่ ที่หน้าพัดลม แล้วก็จะ แล้วก็พยายามฝืนตัวเองลุกขึ้นมาหยิบไดร์เป่าผม ตอนนั้นออกมาเช็ดผมอะไรเสร็จนะ หัวเปียกน้ำหยดเลยก็หิ้วทั้งผ้าเช็ดตัว ทั้งสองผืนนะออกมา แล้วก็มืออะมันสั่นมากเลยเว้ยตอนหยิบยาแบบคือไม่ไหวแล้วอะ แบบปวดจนแบบว่า โอ้ย ซัดไปเลยเม็ดหนึ่ง พอกินไปเม็ดหนึ่ง ตอนนั้นมันไม่รู้ว่ากี่โมง แต่รู้ว่าเวลามันผ่านไปนานมากอะ อาการปวดมันแบบปวดอยู่ประมาณ สี่สิบ นาทีได้ เกือบๆชั่วโมงอะ แล้วแบบ เหมือนเวลามันสตันอะ มันเวลามันหยุดเดินอะ แล้วก็เนาะ เป่าผมมันมีสภาพถือไดร์เป่าผมเว้ย ถือแบบ อยู่อย่างเงี้ย มันอันนี้ก็จะเป็นพัดลมเป่ามาก็ค้างอยู่อย่างเงี้ย คือมันไม่มี ไม่มีมือ ไม่มีแรงที่จะแบบส่ายไปส่ายมา มันปวดอะ ปวดแบบ ปวดแบบว่ากูจะตายแล้วอะไรเงี้ย แบบโอ๊ยจะขาดใจตายแล้วปวดลงไปนอนก็แล้วอะไรก็แล้ว แบบเฮ้ยทำไมกินไปเม็ดนึงแล้วมันยังไม่หายเลย ผ่านไปแบบครึ่งชั่วโมงแล้วอะ ยังไม่หายเลย แบบยังปวดท้องอยู่เลย ปวดชนิดที่เรียกว่า ปวดจนแบบไม่มีคำว่าร้องไห้อะ น้ำตา ปวดจนน้ำตาไม่ ไม่แบบ ไม่สามารถไหลออกมาได้อะไรอย่างเงี้ย แต่คิดว่าในการปวดครั้งนี้นี่ทรมานกว่าตอนฝีแตกอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วก็แบบไม่ไหวแล้ว ผ่านไป สี่สิบ นาทีแล้วปกติกินยาแบบผ่านไป ยี่สิบ นาที ครึ่งชั่วโมงอาการมันจะเริ่มทุเลา เริ่มดีขึ้นแล้ว ก็เลย มา มาซัดโกเฟนเนี่ยตอนท้องว่างด้วย เม็ดที่สอง พอกิน พอกินยาอันนี้เข้าไปเม็ดที่สองใช่ไหม แล้วก็ดื่มน้ำไปครึ่งแก้ว ไม่ถึงห้านาที อ้วก ดีนะ ถุงขยะอยู่ใกล้ๆอะ กลิ่น กลิ่นในถังขยะเมื่อวานเพิ่งปอกผลไม้กลิ่นมันเลยแบบว่ายังไม่ค่อยเหม็นอะไรเท่าไหร่ อ้วกไป จำได้ว่าอ้วกสามรอบ รอบแรกมันออกมานิดนึงอะ รอบสองนี่เหมือนออกมายังไม่สุดไง แล้วเวลาเราลูบ เราลูบเอง เรา เราลูบผิดด้านนะมันต้องลูบขึ้นอย่างเงี้ย แล้วเราไปลูบลงไง คือแบบมันไม่ไหวที่จะอ้วกแล้วอะ อ้วกรอบที่สามสุดเลย ออกมามีแต่น้ำย่อย ตอนนั้นยังคิดอยู่เลย เฮ้ย ไอยาที่เรากินไปเมื่อกี้นี้มันจะออกมาด้วยไหมอะ เพราะว่ายามันก็เม็ดใหญ่อยู่นะ เนี่ยยาวด้วยเม็ดใหญ่ด้วย แต่มันจะกินง่ายไง เม็ดเม็ดแบบเซนกว่าเกือบสองเซนมันจะค่อนข้างจะบางนะ อ้วกรอบสามนี่สุดเลยอะ แบบน้ำตรงน้ำตาแบบไหลออกมาหมดเลย ตอนนั้นคิดในใจแบบกำมือถือไว้แล้วอะ แบบ เออ ถ้าเกิดต้องพอดีมีเบอร์บ้านข้างล่างไง เวลาเป็นไรแล้วก็ถ้าโทรไปเบอร์บ้านข้างล่างแม่บ้านเขาคงจะรับสายนะ อาจจะแบบเผื่อมีใครในว่านในในบ้านว่างแบบช่วยสตาร์ทรถหน่อยพาเราไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ย คือแบบตอนนั้นตอนนั้นคิดอย่างนั้นเลยนะ คิดว่าแบบเออถ้ามันหนักกว่านี้มากๆไม่ไหวอาจจะต้องไปโรงพยาบาลแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในใจคิดเลย โอ้โหไปโรงพยาบาล เราจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าโรงพยาบาลวะอะไรเงี้ย ตอนนั้นก็เลยสตันอีกนิดนึง เออ ไม่เป็นไร ถ้ามันจะขาดใจตายในห้องก็ให้มันตายไปเลย ตอนนั้นคิดแบบ มันมันจะขาดใจตายจริงๆแล้วปวดแบบ ปวดทรมาน มีทั้งอ้วก ปวดท้อง แต่ก่อนที่จะอ้วกเนี่ย มันปวดท้องชนิดที่ว่า มันปวดอีกรอบหนึ่งเว้ย ก็เลยไปขี้สองรอบ มันฟีลเหมือนท้องเสียแต่มันก็ไม่เสียนะ มันก็ไม่ได้ออกมาเป็นน้ำอะไรเยอะ สรุปถ่ายสองรอบ อ้วกสามรอบ แล้วก็ปวดท้องไม่หายเลย เกือบเกือบชั่วโมงอะ สี่สิบนาทีกว่าๆ จนคิดว่าแบบเฮ้ยอาหารเป็นพิษหรือเปล่าวะ หรือว่าอาจจะแบบเพราะเป็นประจำเดือนด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้มีอยู่ครั้งหนึ่ง บางทีแบบไม่รู้ว่าต่ายเป็นภาวะโรคซึมเศร้าหรืออะไรยังไงนะ เพราะว่าไม่เคยไปหาหมอ ไม่เคยไปตรวจอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย มันจะมีบางช่วงที่แบบรู้สึกว่าอยากนอน อยากนอนทั้งวัน ก็นอนไปเลย นอนไป นอนทั้งวันอะ ตื่นมาก็ตื่นมากินข้าว มื้อนึง แล้วก็นอนอีก ส่วนใหญ่จะใช้เวลานอนเยอะ จำได้ว่าช่วงนั้นนอนไป
สองวันครึ่ง
แล้วตื่นมาอาการมันจะเป็นเหมือนที่เป็นวันนี้เลย มีเหงื่อแตกด้วย เออ เหงื่อแตกหน้าซีด ปวดท้อง ปวดท้องเหมือนปวดท้องขี้ ไปขี้แล้วก็ขี้ไม่ออก ปวดท้องหนัก อ้วก แล้วก็เหงื่อแตกทั้งตัวเลย แล้วขึ้นไปนอนบนที่นอนอะ คือแบบ ฟีลแบบลุก ลุกขึ้นไปนอนบนที่นอนไม่ไหวอะ ต้องแบบนอนนั่งพับเพียบกับพื้นอะไรอย่างเงี้ย นอน นอนกับพื้นแล้วรู้สึกว่านอนได้ไม่ถึงนาทีนึงต้องลุกขึ้นแบบมันไม่ไหวอะ นอนฟีลแบบ เหมือนแบบหันข้างๆอย่างเงี้ย แล้วก็นอนแบบ โอ้โห แบบเอามือ เอามือก่ายหน้าผาก บางทีก็แบบว่า ยกขาขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ ยกขาขึ้นมาแบบ แนวแบบอย่างเงี้ยแบบ หัวเหอแบบผมเผมก็ไม่แห้งนะ เรารู้สึกว่าร้อนเหงื่อออกตลอดเลย ก็เปิดพัดลมจี้ตัว วินา วินาทีนั้นแบบสวดมนต์ในใจก็เอาไม่อยู่แล้วอะ <chuckles> แบบโอ๊ย ฉันจะตายแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย จะชะตาขาดวันนี้แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย โอ้ยตอนนั้นคิดแบบสวดมนต์เลยเฮ้ยเกิดไปแล้วก็ไปเลยแบบสวดมนต์สวดมนต์อะไรเงี้ยปวดก็ปวด ทำให้คิดเลยว่า ครั้งต่อไปจะไม่เอาแล้ว <chuckles> จะแบบจะพยายามไม่ ไม่นอนดึก แต่ข้าวเช้าเนี่ยไม่สามารถทำได้ในช่วงนี้เพราะว่า มันเรื่องของเรื่องมันก็ติดขี้งกอีกนิดนึงอะนะ จะงกอะไรในเรื่องไม่เป็นเรื่องนะ ก็ยังถามตัวเองเลยแต่แบบ คือเก็บมันก็ต้องเก็บอะ คือต่ายตั้งใจว่าปีนี้ต่ายจะเก็บเงินให้ได้อย่างน้อยต้องให้มันได้สักห้าหกหมื่นก็ยังดีอะ ถ้าปีที่แล้วต่ายไม่ติดซื้ออาหารเสริมตรงนี้นะ เดือนละห้าหกพันทุกเดือน เอาไปคูณเครื่องคิดเลขขำๆในมือถือนะ ห้าหกพัน ถ้าเราเก็บได้ห้าหกพันทุกเดือน รายได้ก็ไม่ได้ถุงถังอะไรนะ ถ้าตีซะว่าเดือนละห้าพัน ห้าพันคูณสิบสอง เอาไปคูณสิบสอง ปีหนึ่งเงินเก็บหกหมื่นแล้วนะ หกหมื่นนี่ต่ายเอาไปซื้อโดรนเอาไปซื้อกล้องได้แล้วอะ ต่ายตั้งใจแบบปีนี้ต่ายต้องเก็บเงินให้ได้เท่านี้ ซึ่งปกติเมื่อก่อนอะ ก็จะติดนิสัยเป็นคนเก็บเงินไม่ ไม่อยู่เหมือนกัน พอเก็บเงินได้สักก้อนแล้วเดี๋ยวก็ป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ หรืออะไรอย่างเงี้ย ทำให้ ในวันนี้ต่ายก็เลยมาแชร์เรื่องราวของต่ายว่าในสิ่งที่ต่ายทำ อย่าไปทำพฤติกรรมเนี้ย มันไม่ได้ส่งผลดีต่อร่างกายอะไรเงี้ย เหมือนเรารู้สึกว่า เราใช้ร่างกายหนักหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องการนอนวะอะไรเงี้ย ถ้าปัญหาเรื่องการนอนจะ ไปทำ sleep test มันก็ต้อง แปดเก้าพัน นะ มันแพงมากเลย เก็บเงินเอาไว้ พาแม่ไปกินของอร่อยซื้อมือถือดีกว่าอะไรเงี้ย จะลองปรับในส่วนที่มัน ที่มันแบบเป็นธรรมชาติก่อนอย่างเช่น ตื่นเจ็ดโมงทุกวัน ถ้าตื่นเจ็ดโมงแล้วบางทีถ้าออกไปว่ายน้ำได้ก็ออกนะ แล้วก็หลังจากว่ายน้ำเสร็จต่ายจะเอาโจ๊กไปถ้วยนึง คือหลังว่ายน้ำก็กินอะไรรองท้องหน่อยก่อนกลับบ้านจะได้มีแรงขับรถ เพราะมีเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ไปว่ายน้ำแทบจะทุกวันเลย คือไม่มีวันไหนที่ไม่ ไม่ได้ออกกำลังกาย แล้วก็แบบขับรถแล้วเหมือนมันไม่ค่อยมีแรงอะ เป็นเพราะว่าเราใช้พลังงานเก่าจากที่เรากินมาเมื่อวานด้วย แล้วก็ตอนเช้าไม่ได้กินอะไรเลย กินน้ำเปล่าอย่างเดียว แล้วก็ไปออกกำลังกาย มันก็เลยส่งผลให้ไปดึงพลังงานของเก่าหมด แล้วก็รู้สึกแบบไม่ค่อยมีแรง หมดเรี่ยวหมดแรง ใช้พลังงานของเก่าดึงเอา เอาออกมาใช้หมดอะไรเงี้ย มันก็เลยส่งผลทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในเช้าวันนี้ เอาไว้มารับชมคลิปหน้าคลิปตอนใหม่ๆ จะทำคอนเทนต์แนวไหนเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะท่านผู้ชม เออ ขอย้ำอีกครั้งนะว่าพฤติกรรมเนี้ยอย่าทำนะ มัน มันไม่ดีมากเลย ต่ายก็จะพยายามปรับปรุงข้อเสียตรงนี้ให้ ให้มันดีขึ้นนะ ก็เรื่องแบบนาฬิกาชีวิตเรื่องการนอนเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ตอนก่อนนอนก็จะพยายามแบบนั่งสมาธิสวดมนต์ ถ้าสวดมนต์เปล่งเสียงออกมาไม่ได้ก็สวดมนต์ในใจ ทำให้จิตใจสงบก่อนนอนอะไรเงี้ย ถ้ามีพวก พวกชา อุ๊ย ถ้าพวกชากินตอนก่อนนอนไม่ดีนะ ก็ดื่มน้ำอุ่นอย่างเงี้ยนะ หรือไม่ก็นมอุ่นๆ แพ้นม แพ้ แพ้นมวัวอีก เพราะไม่รู้ว่า นมวัวนี่มันอาจจะทำให้เราเป็นสิวไม่หายหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้ สรุปมันยังไม่ได้จบคลิปสักที เอาเป็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ มีทั้งปวดท้องเมน อ้วก ถ่ายสองรอบ อาเจียน อาเจียนกับอ้วกก็เหมือนกันเนาะ แล้วก็มีเหงื่อแตกทั้งตัว เลวร้ายมาก โคตรเลวร้ายที่สุดในชีวิตเลย ทั้งๆที่เหตุการณ์พวกเนี้ยนะ เคยเกิดขึ้นซ้ำๆในชีวิตอะหลายครั้งแล้ว เกินห้าครั้ง ที่จำความได้นะ แล้วก็ที่จำไม่ได้ก็ ไม่ ที่จำไม่ได้ก็มีอะ แต่แบบบางทีแบบ คนเราปกติในการเป็นประจำเดือน ถ้ามันปวดขนาดเนี้ย มันก็ต้องมีเนื้องอกในมดลูกนะ เคยถามคุณหมอด้วย เพราะว่ากล้ามเนื้อ เนื้องอกมันอาจจะไปขึ้นตรงส่วนใดส่วนหนึ่งใน ในกล้ามเนื้อมดลูกในผนังหรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็จะมีเอฟเฟกต์ทำให้เราแบบปวดท้องประจำเดือนมากกว่าปกติ แต่ปวดแบบว่าถ้ามันผิดปกติปวดจนสลบไปเลยอะ ยังไม่เคย แต่เคยมีเหตุการณ์ที่ปวดแล้วสลบไปเลยก็ เคยเล่าในคลิปเก่าๆอะที่แบบเฉียดตายแบบแน่นหัวใจอะ แล้วเจ็บหน้าอกมากเลย เหมือนแบบว่าตอนนั้นน่าจะขาดใจตายไปแล้วแบบ ปวดจนแบบ หลับไปเลยเว้ย สลบแบบไม่รู้เรื่องเลย แต่ถ้าเกิดปวดประจำเดือนจนสลบเนี่ยยังไม่เคย แล้วก็ ขอเลยว่าอนาคตจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก นอนมากไปก็ไม่ดี แต่คิดว่าแต่อาจจะนอนเยอะไปนะ เพราะเมื่อคืนน่าจะนอน สามทุ่มสี่ทุ่มอย่างเงี้ย เราไม่ได้อาบน้ำ ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้แปรงฟันรีไซเคิลแล้วหลับเลย คือมันเพลียมาก แล้วก็หลับไม่รู้เรื่องเลย เราตื่นมาอีกทีสิบโมง มันนอนสิบสองชั่วโมงอะนะ มันเยอะไปนะ เพราะคนเรามันต้องนอนเจ็ดถึงเก้าชั่วโมงเนี่ยกำลังดี แล้วก็ นั่นแหละประมาณเนี้ย ขอจบคลิปเลยแล้วกัน อืม
ฝากกดติดตามช่อง YouTube และเพจทาง Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยละกันนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ